วันนี้ไม่รู้เกิดเหตุอะไรกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าลูกค้าผมอะมาบูชามีดหมอหลวงพ่อบุญมีอะแต่เดิมผมมีอยู่สิบกว่าเล่มเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่สองเล่มซึ่งเล่มนี้จะเป็นเล่มที่จับต้องได้ง่ายที่สุดแล้วเพราะราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทยังไม่สูงมากนะถ้าเป็นเล่มของหมอน้อยอีกหนึ่งเล่มที่เหลืออยู่เล่มนี้ สามหมื่นห้าพัน นะฮะก็จะหนักหน่อยแต่ถ้าเกิดคนที่แบบอยากได้ของหายากนะฮะเล่มนี้ก็ตอบโจทย์เนาะแต่เดี๋ยวแนะนำเล่มเล่ม แปดพันห้าร้อย ดีกว่านะครับก็คือในรายการนี้ผมจะมีบัตรรับประกันแท้ให้นะครับส่งประกวดได้แน่นอนนะฮะ ซึ่งในงานของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยเล่มนี้เป็นยุคกลาง ยุคกลางจะมีช่วงเวลาอยู่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะยุคกลางยุคปลายจะอยู่ในโซนเวลานี้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นแผ่นดีบุก นะแล้วเชือกถักตัวไม้เองร่องไม้ต่างๆแห้งเดิมสนิทนะครับสมบูรณ์นะเล่มนี้ค่อนข้างสภาพสมบูรณ์กว่าในหลายๆรุ่นนะครับ แล้วก็บริเวณ ด้ามก็จะเป็นไม้เนาะแต่ว่าบริเวณตรงไม้เนี่ยมีรอยร้าวนิดนึงนะครับไม่ใช่แตกนะเป็นรอยร้าวนะฮะ ปลอกรัดเป็นอลูมิเนียมซึ่งตรงนี้เนี่ยนำเข้ามาจากพยุหะนะครับในสมัยนั้นหลวงพ่อบุญมีท่านเนี่ย ทำมีดหมอแล้วโด่งดังมากนะมีผู้คนมาบูชากันเยอะนะครับแต่ว่า ในส่วนของการทำวัสดุต่างๆเนี่ยทำแทบไม่ทันนะก็มีการนำเข้าจากพยุหะมาอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก งาช้าง นะหรือปลอกอลูมิเนียมแบบนี้ที่เป็นหลอดแบบสำเร็จรูปนะครับก็จะเข้ามาจากพยุหะนะ บริเวณพระคาถานะฮะตรงนี้จะเป็นคาถาพระเจ้าครอบโลกนะฮะ นะแล้วก็จะเป็นหัวใจธาตุทั้งสี่นะครับเป็นนะมะพะทะโดยรอบนะฮะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับนะโมพุทธายะนะฮะพุทธสังมิมะอะอุนะแล้วก็จะเป็นมะอะอุด้านบนอีกเช่นกันและอุดด้วยอุณาโลมอีกที นะครับตรงปลายจะเป็นริ้วชายโถงนะอีกฝั่งหนึ่ง ด้านล่างเป็นพระคาถาแก้วสามประการนะฮะ แล้วก็ต่ออิสวาสุอุดด้วยอุณาโลมสามชั้นนะครับด้านบนจะเป็นณชารีตินะนะแล้วก็อุดด้วยอุณาโลมอีกทีนะครับตรงปลายก็จะเป็นมะอาอุนะครับผมเนี่ยนะก็สวยเต็มแผ่นนะฮะใบเหล็กขาวนะจะเป็นการเคลือบนิกเกิลนะครับคือข้อดีอย่างคือไม่เกิดสนิมเนาะแล้วก็ทนต่อแรงเสียดทานด้วยนะครับเหล็กประเภทนี้ นะก็ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับใครที่ได้ไปก็ขอเป็นสิริมงคลนะครับผม